ดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคนธาตุดินนะคะ ดินได้แก่ราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีมังกร หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราก็คือทางไทยนั่นเอง วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะ พลังงานนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงของใครเนาะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นว่าเป็นของเรานะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเนาะ อันนี้ไพ่ Main Energy หน้าหลักของคุณนะคะ เป็น Queen ถือถ้วย ถ้วยผู้นี้นะคะอ่า Queen Queen ผู้นี้ถือถ้วยอยู่ในมือ ถ้วยแห่งความรักแห่งความจริงใจ มินว่าชาวธาตุดินคุณยังผูกพันกับใครสักคนหนึ่งที่คุณวางเขาไม่ลงนะไว้ตรงนี้ ยังคิดถึงเขาวนๆเวียนๆกับความคิดของเขาอยู่ตรงนี้ คุณก็อยากจะหลุดตรงนี้นะ แต่ที่ผ่านมามันทำให้เราหลุดยาก บางคนนะคะ อธิษฐานขอพรให้เจอความรักที่ดีนะ บางคนยังถือถ้วยแห่งความรักแห่งความไมตรีอยู่กับเขา บางท่านอาจจะเคยแต่งงานกันด้วยนะคะ หรืออยู่กันมานานแล้วก็ได้เป็นความรัก บางคนทำงานด้วยกันยังเห็นกันอยู่บ่อยๆนะ มันทำให้ลืมลำบาก หรือบางท่านก็เคยใกล้นะเพื่อนๆหรือเคยวาดฝันอนาคตด้วยกัน แต่ความสัมพันธ์มันเลยรู้สึก แต่ความสัมพันธ์นะ ที่ผ่านมาเนาะมันเป็นห้าเหรียญนะคะ รู้สึกเราไม่มีค่า เรารู้สึกเราถอดใจ เราน้อยเนื้อต่ำใจนะเพื่อนๆ มันเหมือนคนหมดแรงในความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะเราอาจจะแบกไว้อยู่คนเดียว หนักเหนื่อยอยู่คนเดียว บางคนนะคะ ความรักนี้ที่ผ่านมาเนาะมันโยกกันไปเริ่มต้นกับสิ่งอื่นแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ในบางกรณีนะคะ บางกรณีของธาตุดินคุณได้เริ่มต้นนะคะ หัวใจใหม่ๆ มีคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ คนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่นะคะ มีชื่อเสียงก็ได้ หรือตัวเราก็ได้นะคะ ที่จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง อันนี้มินอ่านให้นะคะ เพื่อนๆธาตุดินอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้รับตำแหน่งใหม่นะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลง บางคนรอสอบแข่งขัน รับราชการพอโยกกันนะคะ ประสบความสำเร็จ บางคนได้เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานโตขึ้นนะคะ รับผิดชอบมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆเนาะ หน้าที่การงานโตก็มากับความรับผิดชอบที่โตขึ้น เป็นเสาหลักครอบครัวนะคะ คุณทำงานนะคะ take action ตลอดนะคะ มีความสามารถนะคะ ลงทุนลงแรงไปเยอะที่ผ่านมานะคะ การเงินก็แย่ แต่ตอนนี้มันอะไรทุกอย่าง มันจะปรับเปลี่ยนไปในทางดี มันขึ้นมานะเพื่อนๆมีเลยอ่านให้นะคะ แต่ถ้าเป็นความรักนะคะ บางท่านนะ คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณหลุดนะ คุณหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกเราแบกไว้มานานแสนนานก็ได้นะ มันอาจจะนานแสนนานสำหรับคนที่ทุกข์ทรมานใจ สำหรับคนที่รู้สึกห่อเหี่ยวนะคะ เรารักใครสักคนนะคะ คุณเริ่มกลับมาดูแลใจตัวเองเริ่มมาเห็นคุณเห็นค่า ใส่ใจตัวเองมากขึ้น Wheel of Fortune นะคะ มันไม่มีอะไรนะคะ เที่ยงแท้แน่นอนหรอกค่ะเพื่อนๆ อะไรที่มันแย่ๆมา ณ ตอนนี้มันได้ปรับได้เปลี่ยนนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ เราอาจจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้เจอความรักครั้งใหม่ คนที่รู้สึกว่าถูกชะตาต้องใจหรือคนคนนี้ คุณอาจจะอยากจะ take action ก็ได้นะเพื่อนๆนะ ความรักที่มันเคยนิ่งไป เคยเงียบไป คุณอยากปลุกสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันมันตายแล้วแห้งเหี่ยวนะคะ หรือมันเงียบไปให้ฟื้นกลับมา ที่จริงคุณมีดีแหละ คุณเป็น Empress นะคะ หน้าที่การงานดี อะไรดีๆที่คุณมีไว้นะเพื่อนๆตรงนี้นะ คุณอยากได้ความรักความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เพื่อนๆบางคนธาตุดินคุณอาจจะได้เจอความรักที่แตกต่างกับคุณ บางคนอยู่ไกลกัน นะคะ บางคนอยู่ อยู่ใกล้แต่ความรู้สึกมันไม่มั่นคงอ่ะ คุณอยากได้ความ อยากได้สี่ไม้เท้า อยากได้ความรักที่มั่นคง อยากได้ความรักที่เปลี่ยนไปในทางที่ดี คุณเชื่อสิ่งนั้น คุณขอพรสิ่งนั้นนะคะ ไพ่ตรงนี้ หรืออยากจะเดินหน้า อยาก take action กับใครสักคนหนึ่ง มินว่าคุณจะทำนะคะ เพื่อนๆเนาะ นะคะ The Sun ความสำเร็จสมหวังอาจจะรออยู่ก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้ มาดูกันที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้าง บางคนนะคะ อาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธนูลัคนาธนู ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อ่านะคะ ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้ละค่ะ ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์บางคนมีปัญหานะคะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ทำให้พวกคุณมีปัญหากัน บางคนเป็นครอบครัวแล้วด้วย ทำให้มีปัญหาทับซ้อน บางคนความรักจืดชืดเย็นชา บางครั้งเราเรียนรู้อะไรกับคนนี้มาเยอะนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้บางคนศีลไม่เสมอกันก็อยู่กันไม่ได้ เดี๋ยวมีขออ่านเพิ่มเติมนะคะ The Hangman เนาะ ความรักที่เราทุกข์ทรมานใจนะคะ กลืนไม่ได้คายไม่ออกนะคะ กำกืนฝืนทนเราคิดได้ แต่เราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะเพื่อนๆ เรายังติดแงกไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงเริ่มต้นก็ไม่ได้ เพราะจัด อ่า เพราะจิตใจยังผูกพันยังแบกเขาไว้อะเนาะ ตรงนี้เนาะ นะคะ ที่ผ่านมาเราก็รู้สึกน้อยใจนะ ในความรักความสัมพันธ์ที่เราอาจจะทุ่มเทให้เยอะ แต่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราหวัง นะคะ ไนท์ถือดาบ อ่า ธาตุลมเนาะ ตุลกุมเมถุน ความรักความสัมพันธ์คุณพยายามไฟท์ พยายามต่อสู้กับความรักครั้งนี้ หรือบางคนที่ผ่านมานะคะ ไพ่ตรงนี้เขารู้สึกว่ามีปัญหาอารมณ์เหวี่ยง อารมณ์วีนใส่กันก็ได้นะคะ นะคะ หงุดหงิดงุนง่านใส่กัน <laughs> ใครเป็นบ้างคะ The Devil นะคะ ชาวมังกรลัคนามังกร คุณมี passion นะกับคนคนนี้ เรารู้สึกตัดเขาไม่ขาด เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ มันวนๆเวียนๆ มันทุกข์ใจ ณตรงนี้ หรือความรักความสัมพันธ์เพื่อนๆ คุณไปเจอคนที่เข้าหาเราเพราะผลประโยชน์ หรือเขามี passion หรือเป็นตัวเลือกทางเลือก หรือเขามีครอบครัวมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือถ้าเราเป็นตัวจริงแสดงว่าเขานี่แหละนะคะ ยังมีปัญหานะคะ อาจจะเป็นความรักที่เขาอาจจะเจ้าชู้นะคะ ไปเจอสิ่งอื่น ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ The Moon นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน เรารู้สึกสับสนนะกับตัวเองจะไปต่อหรือพอแค่นี้ทำไมความรักมันไม่ชัดเจน นะคะทำไมมันเหมือนมีอะไรแอบแฝงอยู่ เราหลอกตัวเองหรือเปล่า เราอาจจะกำลังคิดสับสนอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ควีนถือเหรียญนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ธาตุดินเนาะกันพฤษภมังกร ควีนถือเหรียญพวกนี้ คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะมีทิฐิก็ได้บางกรณีนะ มีอีโก้ หรือความรักความสัมพันธ์นี้คุณมองเหรียญที่มีค่านะ แต่ว่าคุณไม่อยากจะทำอะไรแล้ว พอเราอาจจะเหนื่อยมาเยอะเราติดตรงนี้ละค่ะเพื่อนๆตรงนี้ The Fool นะคะ ความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะไปเจอใครสักคนที่เขา อาจจะยังอยากอยู่เป็น อ่า เอาง่ายๆ คือยังไม่อยากจะ เป็นแฟน ยังไม่อยากมีสถานะอะไรใดๆทั้งสิ้น มันเหมือนตัวเขาอาจจะอยากอยู่กับพื้นที่เป็นของตัวเอง ยังอยากเป็นอิสระ ยังไม่ได้อยากจะผูกมัดอะไร ยังไม่อยากจะมีเป็น คือไม่ว่าจะคบยังไงก็ยังไม่มีสถานะนะคะ เพื่อนๆตรงนี้เขาอาจจะไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่น ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานในสิ่งที่เขาอยากทำ ก็เลยกลายเป็นว่าควีนถือไม้เท้าเราก็จะ take action อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เป็นคนที่กระตือรือร้นฝ่ายเดียว ความรักทำให้เราคิดเยอะคิดมากเครียด นะคะ เราอาจจะลงทุนลงแรงหัวใจนะคะ อะไรไปเยอะมากๆ เรากำลังเฝ้ามองรออย่างอดทนนะคะ เจ็ดเนี่ยเป็นดาวเสาร์นะเพื่อนๆ คุณสร้างอะไรมาเยอะ คุณอาจจะมั่นคงกับสิ่งอื่น บางอย่างนะคะ ที่เราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ เราก็คิดถึงเขานะคะ คิดถึงสิ่งที่เราจะทำในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ รอรอชัยชนะรอว่าจะชัดเจนเมื่อไหร่คือละการรอนะเพื่อนๆ ตรงนี้คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มเหนื่อยแล้ว The Judgment เนาะ เราอยากจะหลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมตรงนี้ หลุดออกไปจบออกไปพอแล้วเหนื่อยแล้วนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมินขอดูพลังงานเขานะคะ ว่าเขาเป็นไงคนนี้เป็นประเด็นกับชาวธาตุดินนะคะ มาดูฟังเขายังไง โอ้นะคะ บางคนอาจจะไปเจอคนที่เขารู้สึกว่า เขาไม่ได้อยากจะมีแฟนนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะคุยกับเราได้ แต่ตัวเขายังไม่ได้ต้องการที่จะเป็นแฟนอยาก คือเขาต้องการความเป็นอิสระนะเพื่อนๆ ยังอยากจะอยู่กับตัวเอง โฟกัสเรื่องที่ตัวเองอยากทำ ณ ตรงนี้นะคะ ไนท์ถือเหรียญนะ มีคนที่ นิ่งที่เงียบในความรักความสัมพันธ์นะคะ ไปโฟกัสเรื่องสิ่งอื่นอย่างอื่น แต่เขาก็อยากจะเดินหน้าอยู่นะ ใจหนึ่งก็อยากเดินหน้าอยากจะ take action นะคะ อืม ขอดูนะคะ ห้าเหรียญ คนคนนี้เขาน้อยใจหรือเปล่านะคะ ถอดใจน้อยใจในความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม รู้สึกมันขาด มันรู้สึกมันไม่เติมเต็ม บางคนน่ะ มินดูไพ่แล้วไม่ใช่คุณไม่รักนะ คุณยังมีพันธนาการ แต่เราอาจจะหมด คือมันหมดแรงนะเพื่อนๆนะคะ มากกว่าเนาะถอดใจน้อยใจ ก็เลยรู้สึกว่า move on กลับมาอยู่กับตัวเอง หรือห่างออกมาเพื่อนิ่งเงียบดูสถานการณ์ดีกว่านะคะ เห็นไหมคะควีนตรงเนี้ยเขาก็ยังรู้สึกถือไว้อยู่ในมือนะ คนคนนี้มีลักษณะที่เขารู้สึกว่าเขามีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง เติมเต็มให้กับตัวเองนะคะ มีทิฐิมีอีโก้หน่อยๆสิบดาบค่ะ เขาบอกเขาก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ เหนื่อยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหนื่อยที่ไม่ชัดเจน เหนื่อยที่ถอดใจ เหนื่อยที่น้อยใจ หรือห้าไม้เท้ามีใครเป็นอย่างนี้ไหมคะ บางคนมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ค่อยเข้าใจกัน มันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะที่มันแก้ไม่ได้บางบางท่านนะคะ อาจจะมีฝั่งปัญหาคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง ญาติพี่น้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้พวกเรามีปัญหาแล้วมันก็ทับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวมินขอดูว่าใช่คุณไหมเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง ความคิดของเขาตกตำแหน่งนะคะ เป็น Temperance กับสี่ไม้เท้า มันมีคนที่อยากได้ความชัดเจนกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Hermit นี่ชาวกันลัคนากัน เขาก็นึกถึงคุณนะ แต่ว่ามันเหมือนว่านิ่งว่าเงียบนะคะ อยู่ในโหมดในโซนของตัวเอง อยู่ใน safe zone เขาก็ยังมีความ คือมัน มันมี เขาเรียกว่ามันมีไฟนะคะที่อยู่ในใจเขาแหละว่ายังนึกถึงคุณ แต่ไม่ได้ทำอะไรเพื่อนๆนะคะ หรือเขาคิดว่าคุณเงียบไปก็ได้นะคะ อ่า ขอดูเพิ่มเติมนะคะ เขาคิดยังไงอีก บางคนมีความรักเรื่องรักสามเศร้าที่ผ่านมามีปัญหานะคะ หรือบางคนพูดจากันให้เสียอกเสียใจนะคะ ใจร้อนทิ่มแทงใจกัน แต่มันพันแผลแล้วนะเพื่อนๆนะคะ รู้สึกว่ามันกำลังเยียวยาหัวใจตัวเอง แต่อย่าลืมนะบางครั้งนะคะ อะไรที่มันเป็นแผลมันก็ยังเจ็บอยู่นะคะ เนาะ มันมีอาการเสียใจอยู่ The Judgment นะคะ ไพ่ตรงนี้มันเหมือนไพ่ที่ถ้าใช่ก็จะได้วนกลับมา ถ้าไม่ใช่ก็คือการปล่อยกันไป บางคนอธิษฐานขอพรนะคะ ตรงนี้เนาะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ คนคนนี้มันเหมือนเขาได้เขาได้หวนระลึกนึกถึงนะเพื่อนๆ ที่จริงพวกคุณยังมีจิตที่ผูกพันกัน ยังนึกถึงกันนะคะ ไพ่ตรงนี้เขาอาจจะรอคุณมาง้อ หรือเขาอยากจะง้อคุณ อันนี้เป็นไพ่ความคิดนะคะ สองไม้เท้านะคะ เขาอาจจะรอคุณก็ได้นะนะคะ บางคนความรักอยู่ไกลกัน บางคนไกลกันเพราะหน้าที่การงาน เรียนก็ได้ หรือบางคนรอการติดต่อ รอการสื่อสาร รอการเคลียร์ใจนะคะ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์นะคะ แปดเหรียญอยากได้ความเอาใจใส่ ที่จริงไพ่ตรงนี้มันช้านะ ถ้าเป็นความรัก แต่ถ้ามันเป็นแฝงไว้นะคะ เห็นไหม คนที่เขาตอกเหรียญก็คือความที่เขาสม่ำเสมอเอาใจใส่นะคะ เพื่อนๆนะ เขาอาจจะอยากได้ความรักความเข้าใจ ความเอาใจใส่ก็ได้ The Star ชาวกุมลัคนากุม คนคนนี้นะคะ เขาคิดว่าความรักที่ผ่านมาเราอาจจะเคยห่างกันไป เคยนิ่งกันไป เคยเทกันไป เขารอการ take action หรืออยากคุย อยากเคลียร์กับคุณนะ แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ค่ะ ห้าไม้เท้าก็คือการที่เขาอยากจะนะคะ เพื่อนๆอยากเคลียร์ แต่ว่าปัญหาที่อยากกลับเข้ามา พวกคุณอาจจะมีปัญหานะคะ ทับซ้อนเรื่องความรักความสัมพันธ์ มันยุ่งเหยิงหลายฝ่ายก็ได้ปัญหาที่พวกคุณเป็นปัญหาเรื้อรัง บางคนมีปัญหาทางคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องทับซ้อนไปอย่างที่หมออ่านนะ เขาก็อยากคุยกับคุณนะ แต่ปัญหามันอาจจะยังมีอยู่ เขาก็เครียดนะเพื่อนๆ คิดเยอะคิดมากกดดัน หนึ่งถ้วยนะคะ มันเหมือนเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณแหละ ไพ่ดูนะคะ อันนี้คิงถ้วย ส่วนของคุณก็เป็นควีนถ้วยนะคะ ไพ่ที่จริงพวกคุณยังมีจิตนะเพื่อนๆเห็นไหมนะคะ มันเหมือนกันหมดเลย ตรงนี้ด้วย มีจิตที่ผูกพันกัน แต่ปัญหาสภาวะอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่เอื้ออำนวยต่อกันและกัน ทำให้พวกคุณห่างกันไป ทำให้พวกคุณนิ่ง แต่จิตที่ยังนึกถึงกัน ก็คือยังผูกพันกันอยู่ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ รอวัน take action อย่ามีทิฐิ อย่ามีอีโก้นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา เขาบอกคุณก็นิ่ง คุณก็เงียบนะ ตอนนี้มันเหมือนความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันรออยู่ รอวันที่จะเดินหน้า รอวันเติมเต็ม รออะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมินขอดู action นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์บ้างจะเป็นยังไงนะคะ ธาตุดิน คงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ นะคะ บางคนจบปัญหาจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่จบวิบากกรรมนะเพื่อนๆต่อไปนี้ชีวิตเราจะดำเนินไปทางที่รู้สึกว่าเรา balance ให้กับตัวเอง เรารู้สึกว่าเราได้กำเนิดเกิดใหม่ เรารู้สึกว่าเราจะมีความสุขขึ้นนะตรงนี้นะคะ มันไม่มีใครทุกข์ตลอดไปเรา Wheel of Fortune นะอะไรก็ตามมันเป็นสัจธรรมเดี๋ยวมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะมีคนเข้าหาเรานะคะ แต่เราอาจจะไม่เปิดใจนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะธาตุดิน ไพ่เนี่ยเป็น The Magician นะคะ The Lover ธาตุดินมีเสน่ห์นะ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน The Lover มีคนที่เข้ามานะคะ มีเสน่ห์นะ แต่ตัวเราอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องบางสิ่งที่เราอยากทำ นะคะ ไพ่ตรงนี้ สามเหรียญ สิบไม้เท้า อะไรที่คุณแบกอยู่ คุณจะเริ่มปล่อยได้ คุณจะเริ่มวางได้นะคะ เพื่อนๆ มาดูตรงนี้เนี่ยที่คุณแบกนะ ไม่ว่าจะแบกความรู้สึก ไม่ว่าจะแบกเรื่องงาน ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เราคาดหวังเราเริ่มวางได้ มันก็จะสบาย เราจะใจเบาลงนะคะ อืม ควีนเหรียญ สองถ้วยนะคะ ไนท์ถือเหรียญ อืม หนึ่งดาบเนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นหกถ้วยอ่ะ อามินอยากจะพูดอย่างนี้นะ มีบางคนไหมที่อยากจะเดินหน้าสู่ความสำเร็จ สู่ชัยชนะ ที่จริงนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณถูกชะตากับใคร หรือคุณอยากจะวนกลับไปคุยกับใคร ที่นิ่งที่เคยเงียบใส่กัน อยากจะไปคืนดีนะคะ ตรงนี้คุณ นะคะ move on เป็นวงกลม หรือเขาคือคนที่ใช่คนหนึ่งแหละนะคะ สำหรับบางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนเดิมๆ คนเก่าๆนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณยังมีพลังงานกับเขาในด้านที่ดีๆอยู่นะคะ แต่เขาอาจจะนิ่งเงียบหรือคุณนิ่งเงียบกันไป ช่วงนี้นะคะ บางคนอย่ามีทิฐิมีอีโก้นะคะ บางคนถ้าเป็นควีนถือเหรียญจะรู้สึก The Empress เนาะ อ๋อ ฉันก็มีดี ใช่ แล้วเขาก็มีดี ฉันไม่ผิด แล้วใครผิดล่ะคะ ความรักนะคะ มินว่าไม่มีใครผิดใครถูกแล้วค่ะ ความรักคือความ The World คือความเข้าใจนะ เข้าใจในหลายๆด้านในหลายมุม ในความรักความสัมพันธ์ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาเจ้าชู้แล้วเราต้องเข้าใจแล้วเราต้องยอมรับนะ ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา คุณจะรู้สึกว่าการคาดหวังคุณจะลดลง แต่คุณจะเดินหน้านะคะ ทำตามที่เรา อ่าอยากทำในหัวใจที่เราต้องการนะ ตรงนี้นะ ความรักความสัมพันธ์เนาะ คุณอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้สำหรับบางท่านที่นิ่งกันไป สำหรับบางคนที่จิตยังผูกพันนะคะ มินพูดถึงตรงนี้ แต่บางกรณี The World คือไพ่ Major สุดท้าย แล้วก็ไพ่ Judgment คือไพ่ที่หลุดนะเพื่อนๆ จบบางสิ่งบางอย่างนะ คนที่ไม่ใช่นะ The World คือจักรวาลนี้ ดาวเสาร์นี้นะคะ เขาจะ retire บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่เนี่ยออกไปจากชีวิตเรานะคะ ทำให้เราชีวิตเราหน่วงมาตั้งนาน ทำให้เรารู้สึกหมดแรง รู้สึกเออไม่มีกำลังใจ รู้สึกอะไรหลายๆอย่างกับคนบางคนที่มันไม่เดินหน้านะคะ ที่เราไปไหนไม่ได้นะ เพราะเราติดแงกอยู่ตรงนี้ ท่านบอกให้จบบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะเดินหน้าสู่ความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จด้วยตัวเรา กลับมาดูแลตัวเอง เมื่อคุณสวย คุณดูดี คุณมีออร่า เพื่อนๆ เชื่อไหม นะคะ หนึ่งดาบเนาะ The Lover คุณจะมีใครสักคนนะ ที่คุณมีเสน่ห์ละ จะมีคนเข้ามาหาเรา บางคนที่คุณไม่คาดฝัง อ่า ไม่คาดหวัง ไม่คาดฝัน คนที่เดิมๆ ไม่รู้สิเพื่อนเก่า สมัยเรียนประถมมัธยมใครก็ตามที่เป็นคนที่เคยห่างหาย อาจจะได้วนกลับมา หรือคุณอาจจะ take action บางสิ่งบางอย่างนะ สองถ้วยเป็นการปรับความเข้าใจ เป็นการคุยกันได้ เป็นการเคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหานะเพื่อนๆ สำหรับบางท่านนะ แต่บางท่านคือจบไปแล้ว เราต้องหลุดต้องพ้นเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างโอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังรอเราอยู่นะคะ ความสุขเห็นไหม ความสุขความดีงามทั้งหลายทั้งปวงนะคะ The Wheel of Fortune The Temperance The Judgment เป็นไพ่ของ Major ชุดใหญ่ The Empress คุณนั่งบนบัลลังก์ของคุณ นะคะ คุณรู้ค่าของตัวเอง เมื่อเรา ไม่ได้วิ่งตามใครเพื่อนๆเราเหนื่อยแล้วนะคะ จะมีคนที่กลับมารักเรา หรือคนที่ใช่สำหรับเรา นะคะ จะเข้าหาเรานะ มีขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า ของชาวธาตุดินนะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง อ่านะคะ ไนท์ถือถ้วยเนาะใบแรกเลย หนึ่งเหรียญนะคะ Wheel Wheel of Fortune อืม The Strength นะคะหนึ่งไม้เท้า บางคนอาจจะได้เริ่มต้นนะคะ เปลี่ยนแปลงงานใหม่นะคะอะไรก็ตามที่คุณเริ่มเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นการปรับหรือเปลี่ยนหรือโยกย้ายมันเป็นสิ่งที่ดีๆ เพราะว่าไพ่ออกมาดีในโทนข้างบนก็คือไพ่อนาคตนั่นเองนะคะ ความรักนะคะ เป็นการที่เริ่มต้นใหม่ บางคนอาจจะกลับคนเดิม ผมอาจจะลิขิตนะคะ บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้กลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหา จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้คุณจะได้หลุดนะคะ จากห่วงที่เราติดแงกอยู่ตรงนี้ แต่บางคนก็คือจบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่นะคุณอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะไพ่ตรงนี้จะมีคนเข้ามานะคะ มีโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะคนที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตเราอาจจะเป็นคนที่มีเงินมีงานมีหน้าที่หรือมีความมั่นคง ให้กับชีวิตเราในสิ่งที่เราต้องการนะเพื่อนๆธาตุดิน ไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์นะคะ ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปนะคะ แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมและเป็นกำลังใจให้หมอมินนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ